สวัสดีครับ ชาวมังกรทุกๆท่าน กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือน ธันวาคมนะครับ 2563 กันแล้วนะครับ เป็นเดือนสุดท้ายก่อนจะส่งท้ายปี เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของ ราศีมังกรนะครับ หรือว่าผู้ที่เกิดอยู่ในราศีมังกรเองนะ ซึ่งก็คือเกิดอยู่ระหว่างช่วงของวันที่ 15 มกราคมไปจนถึง 12 กุมภาพันธ์ของทุกๆปี ก็สามารถที่จะดูแล้วก็อ้างอิงได้จากคำพยากรณ์ใน EP นี้ได้เช่นกันนะครับ เอาละสำหรับชาวมังกรในเดือนธันวาคมนี้นั้นนะครับ พระเสาร์ดาวเจ้าชะตาดาวเจ้าวาสนาของชาวมังกรเนี่ยจะมีการโยกย้ายโคจรกลับเข้ามาบ้านของตัวเองนะครับ ยังราศีมังกรในวันที่ 5 ธันวาคม มีกำลังฟื้นกลับขึ้นมาเป็นเกษตราธิบดีครองอยู่ในเรือนของราศีมังกรเองนะครับ แต่เผอิญว่าในเรือนของราศีมังกรนั้นมีดาวพระพฤหัสนะครับ ท่านมาคอยอาศัยอยู่ร่วมเรือนด้วยนะครับ จริงๆแล้วพระพฤหัสท่านก็โยกย้ายเข้ามาช่วงตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นแหละครับ พอเข้ามาเดือนธันวาคม พระเสาร์จึงตามเข้ามาประกบอีกทีหนึ่งนะครับ นี่แหละจะส่งผลให้เกิดเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งใหญ่ของชีวิตพวกคุณเลยละ ซึ่งก็ต้องบอกว่านะครับ ไม่ค่อยที่จะเกิดขึ้นบ่อยมากนักสักเท่าไหร่ 30 ปีถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่แบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ ไอ้เดือนที่ผ่านๆมาเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ย มันอาจจะมีเหตุการณ์หรือว่าอารมณ์ในลักษณะแบบยึกยึกยักยัก จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนมารอบหนึ่งหรือว่ามาหลายรอบก็แล้วแต่ละครับ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงมันก็ยังไม่ชัดเจนหรือว่ามันอาจจะ ยังมีเรื่อง ยังมีปัญหาที่ขัดขวางอยู่ทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้น มันมีการชะงักหรือว่าหยุดพักไปก่อนนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการของงานของ สถานการณ์รอบๆตัวของพวกคุณนั่นแหละนะ ก็ลองเอาไปสังเกตดูนะครับ ว่ามันเริ่มที่จะมีเหตุการณ์มาบีบบังคับ หรือว่ามีเหตุการณ์มาเร้ารือให้คุณที่จะต้องอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะขยับขยายหรือว่าอยากจะโยกย้าย อยากจะลงทุนเพิ่มอะไรประมาณนี้แหละครับ หลายๆท่านก็อาจจะมีแผนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดิมของตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าก็มีอีกหลายท่านหลายรายเนี่ยที่ จำต้องยอมเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่มันบีบบังคับให้ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ด้วยพระเสาร์ซึ่งเป็นดาววาสนาของชาวมังกรเนี่ยนะ กลับเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีนะครับ พระราหูซึ่งเป็นดาวการเงินนะก็โยกย้ายออกจากเรือนอริแล้ว แถมพระราหูนะครับ ดาวการเงินก็ยังเล็งตรีโกณถึงลัคนาจุดเกิดได้เกณฑ์ฤทธิโยคกับพระพฤหัสแล้วก็ได้เกณฑ์คู่มิตรคู่โชคลาภกับพระเสาร์ซึ่งเป็นดาววาสนาของพวกท่านอีก ผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะทำการอะไรอยู่ก็ตาม หรือว่าชีวิตมันจะมีวิธีการเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ นับต่อจากนี้ไป ผมเชื่อเหลือเกินว่านะครับ มันจะเป็นการปูพื้นฐานวางรากฐานปลูกโครงสร้างใหม่ๆให้กับอนาคตของพวกคุณของตัวคุณเองนะครับจะเกิดผลที่ดีจะเกิดความมุ่งมั่น ความมั่นคงนะครับในภายภาคหน้าอย่างแน่นอนล่ะครับ แต่ยังไงเสียพระเสาร์ท่านก็คือพระเสาร์การที่พระเสาร์ทับลัคน์นั้นชาวมังกรอาจจะต้องทนเหนื่อยนะครับทนแบกรับกับการสร้างอนาคตครั้งนี้อยู่สักหน่อยนะครับ และผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยมีความกังวลแน่นอนละเพราะว่าความกังวลน่ะมันขึ้นเต็มหน้ากระดานดาวไปหมดเลยละครับ แต่ว่าด้วยดาวพระเสาร์ถึงแม้ว่าท่านจะทับลัคน์แต่ท่านก็ยังเป็นเกษตราธิบดีด้วย ผมเชื่อว่าชาวมังกรจะเข้าใจกับสถานการณ์ตรงนี้ดีนะครับ น่าจะยอมรับนะครับที่จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ๆครั้งนี้เข้ามาสู่ครอบครัวเข้ามาสู่ตัวเองหรือว่า เข้ามาสู่ส่วนรวมตามที่ท่านทำงานอยู่ในองค์กรนะครับ ยอมทำยอมแบกรับปัญหาแบกรับภาระเพื่อคนอื่นยอมเป็นผู้เสียสละ มันอาจจะเหนื่อยอยู่บ้างนะครับในช่วงแรกๆ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วชาวมังกรคุณจะได้รับรางวัลแห่งความเพียรพยายามอย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงของตัวเองชื่อเสียงของตัวเองเงินเก็บเงินตราของตัวเองนะครับทุกอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดนี้จะมีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนล่ะครับ และที่สำคัญคุณจะมีมิตรแท้มีกัลยาณมิตรมีมิตรสหายที่จริงใจต่อคุณนะครับคอยช่วยเหลือคุณในยามตกทุกข์ได้ยากในยามลำบากซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่ประเสริฐของดวงชะตามากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าโดยปกติคนเรานั้นเป็นผู้ที่มีความโลภโมโทสันนะครับ มีพระราหูอยู่ในใจ บางคนนะครับขนาดถึงกับเป็นพี่น้องกันแท้ๆเนี่ยยังเสียบหลังกันได้เพราะเพื่อแค่ผลประโยชน์เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าคุณนั้นมีคนรอบข้างที่จริงใจคอยช่วยเหลือต่อคุณนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ นะดีมากๆเลยล่ะเป็นกุศลที่คุณเคยเพียรทำมาแล้วก็มาบ่นกับผมเนี่ยเคยบอกว่าทำดีแล้วไม่เคยเห็น ใครเห็นคุณค่าเนี่ยนะมาบ่นให้แต่ผมฟังเนี่ย <laughs> จริงๆแล้วชาวมังกรเนี่ยก็คือดาวเสาร์นะครับพระเสาร์ก็คือเสือเวลาดุโมโหร้ายเนี่ยโอ้ยเดือดดาลนะครับคนใกล้ตัวหนีแตกกระเจิง แต่ถ้าหากคุณรู้จักควบคุมอารมณ์ของคุณให้นิ่งขึ้นนะครับ ปรับเปลี่ยนวาจาให้อ่อนโยนนุ่มนวลขึ้นอีกสักนิดนึงนะโอ้ยคนที่คอยจะช่วยเหลือคุณไม่ต้องห่วงหรอกครับจนแทบที่จะเอามือผลักออกนู่นแหละนะ ที่ผมพูดมาอย่างนี้ก็เพราะว่าอย่างนี้นะครับในเดือนธันวาคมนี้นั้น พระเสาร์ทับลัคน์โยกถึงพระอังคารซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูอยู่ในเรือนของสังคมรอบตัวนะครับคนที่คุณติดต่อพูดคุยเจรจางานด้วยเสวนาด้วยนั่นแหละก็ต้องระมัดระวังเหตุขัดแย้งจุกจิกใจเกิดประเด็นในเรื่องของ รายได้หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่สมเหตุสมผลกันเกิดขึ้น หรือว่าคุณนั้น มองว่ามันไม่ถูกต้องมันไม่ยุติธรรมนะแต่ยังไงผมก็มองว่าไปได้ละ เพราะว่าจิตใจลึกๆของคุณนั้น ยังมองภาพรวมมองภาพกว้างนะครับ มองผลลัพธ์เป็นหลักอยู่ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีละ เพราะถึงยังไงผมก็ยังมองว่าคนเหล่านั้นนะครับ เขาพร้อมที่จะเข้ามาสนับสนุนเกื้อหนุนคุณ ในยามที่คุณลำบากในยามที่คุณต้องการความช่วยเหลืออยู่ดีนั่นแหละครับ แต่ถ้าหากคุณดุมากเสียจนเกินไปนะ พวกเขาเหล่านั้นก็จะเริ่มที่จะขยับออกจากตัวคุณห่างออกจากคุณทีละน้อยทีละน้อยนะครับ ซึ่งมันก็จะส่งผลเสียต่อตัวของท่านเองนั่นละเพราะว่าจะไม่มีใครช่วยทำงานคนเดียวเหนื่อยตายหาครับ ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 นะครับระมัดระวังปากเสียงถกเถียงกันในเรื่องของเงินเงินทองทองโดยเฉพาะกับคู่ครองสามีภรรยานะครับ นะ ในวันที่ 6 ไปถึงวันที่ 10 เนี่ยเป็นช่วงริเริ่มงานอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้ดวงดาวท่านส่งเสริมส่งผลมากในการริเริ่มในการผลักดันนะครับ พวกงานเสริมรายได้พิเศษจ็อบอะไรต่างๆ พวกนี้หากชาวมังกรท่านใดมีแพลนที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆ อยากจะทำในช่วงนี้นะครับ ให้รีบจัดการเสียจะขึ้นได้สะดวกสบายมากนะครับ จะประสบผลสำเร็จบังเกิดขึ้นได้ง่ายมากเลยทีเดียว จะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของผู้คนในรอบวงกว้างๆนะครับ เผลอๆอาจจะมีเมกะโปรเจกต์เข้ามาในช่วงณเวลาตรงนี้ก็เป็นไปได้นะ พอเลื่อนผ่านเข้ามาวันที่ 11 ไปจนถึงวันที่ 26 เลยนะครับ ไปปลายเดือน การเงินปรับตัวดีขึ้นมานะครับ ช่องทางการทำมาหารายได้การทำเงินใหม่ๆจะถูกเปิดกว้างมากขึ้นนะ โดยเฉพาะพวกรายได้เสริม นะครับ ช่วงนี้ก็มีเข้ามาให้ได้ทำให้ได้จับอยู่บ่อยครั้ง พอเลยผ่านเข้ามาช่วงสุดท้ายของเดือนจริงๆเนี่ยคือวันที่ 27 ไปจนถึงสิ้นเดือนนะ จะเป็นช่วงที่คุณนั้นคิดว่าตัวเองนั้นโอ้ได้พักผ่อนเสียทีนะครับ การงานมันก็จะดูรีแลกซ์มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันนะ มีคนเข้ามาคอยช่วยเหลืองานผู้หลักผู้ใหญ่เองเขาก็จะเอ็นดูคุณ เป็นผลจากที่คุณได้เพียรทำมาก่อนหน้านี้นั่นแหละครับ สรุปแล้วนะครับ แนวโน้มของการงานนั้นเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง ไม่ว่าคุณจะย้ายงานหรือไม่ย้ายงานหรือทำงานอยู่ที่เดิมก็ตามแต่ มันจะมีเกณฑ์ของการปรับเปลี่ยนหรือว่าปรับตัวที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนล่ะครับ คุณจะสามารถควบคุม control เวลาในการทำงานได้มากขึ้นกว่าเดิมนะ พวกงานรองรายได้เสริมพวกนี้นะจะเด่นมากมาแรงมากโอกาสใหม่ๆก็จะเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ให้พวกคุณได้ทำได้จับได้หาได้ make money สร้างรายรับเข้ากระเป๋าได้อยู่เรื่อยๆนะครับ จากกลุ่มสังคมเพื่อนฝูงที่คอยคบค้าสมาคมอยู่นั่นแหละครับ ส่วนในภาพรวมของการเงินนั้นนะครับ มุมของรายรับที่มีเข้ามานั้นมันก็มีอยู่นะ อย่างที่ได้บอกได้กล่าวไปข้างต้นแล้ว แต่ว่ามุมของรายจ่ายนี่สิ มันมีเกณฑ์ที่จะ ได้เข้าไปหมุนเงินบริหารเงินค่อนข้างที่จะมากอยู่นะครับ มันดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาที่บุคคลอื่นนั้นสร้างไว้ให้กับคุณเพื่อที่จะเข้ามาแก้ไขโดยเฉพาะใครที่มีคู่ครองแล้วนะครับ ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้เสียเงินให้กับคุณเธออยู่นะ จะด้วยเหตุผลหรือว่าวัตถุประสงค์อะไรก็ตามแต่ละครับ แต่ว่ามันมีมุมต้องไป support ช่วยเหลืออาสาเขาเหล่านั้นอยู่ แต่ว่าก็อย่างที่ได้บอกมาแล้วนั่นแหละครับ มุมของรายรับก็ยังมีเกณฑ์ไหลเข้ามาอยู่ตลอด ทั้งจากรายได้หลักและก็ทางรอง พอมันเหมือนกับจะหมดไม่หมดจะทันไม่ทัน เดี๋ยวมันก็มีไหลเข้ามาเติมทันอยู่ดีนั่นแหละครับ เรื่องของการเงินนั้นไม่น่าจะเป็นกังวลอะไรมากนักสักเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าตั้งแต่ ดาวการเงินเนี่ยย้ายออกจากเรือนคู่ศัตรูคู่อริเมื่อตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา ก็ดูเหมือนว่านะครับ ชาวมังกรนั้นจะหยิบจะจับอะไรมันก็เป็นกำไรมากขึ้นนะครับ จะค้าจะขายอะไรมันก็พอจะมีเงินเก็บได้อยู่บ้าง จะทำกงทำงานอะไรมันก็พอจะมีรายรับได้เก็บได้อยู่บ้างนะครับ เงินเก็บก็สามารถที่จะควบคุมได้มากขึ้นอยู่นะ สบายใจในเรื่องเงินไปได้อีกนะครับ อย่างน้อยก็ ยาวๆเกือบจะนู่นแหละครับ ปีครึ่งนู่นแหละครับ สุขภาพนะครับ มีความเครียดสะสมหลายเรื่องหลายราวนะครับ นอนก็ไม่ค่อยจะหลับหรอก ทานอาหารก็ไม่ค่อยอร่อย ระวังโรคกระเพาะนะครับ ท้องอืดมีผลในเรื่องของการขับถ่ายด้วยนะ ระวังน้ำหนักขึ้นด้วยนะครับ จากพฤติกรรมการรับประทานในช่วงเดือนที่ผ่านๆมานะครับ การเดินทางในช่วงของวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 26 ธันวาคมก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าเกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุมันจะไม่รุนแรงแต่ว่ามันก็พอมีอยู่ แล้วก็ความปลอดภัยจากที่ทำงานเนี่ย อุบัติเหตุจากที่ทำงานโดยเฉพาะที่ทำงานที่มันมีเครื่องยนต์กลไกเครื่องจักรก็ต้องระมัดระวังเช่นกันนะครับ ส่วนเรื่องของความรักนั้นนะครับ ดวงจันทร์ไปตกทนางพันธุสุภะนะครับ พระจันทร์ฐานพระเสาร์อุปถัมภ์เคหังมันมีมุมที่จะได้เข้าไป support ได้เข้าไปช่วยเหลือปัญหาของคู่ครองอย่างที่ได้กล่าวได้บอกมาข้างต้นนั้นแหละครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทองนะ พระเสาร์กุมกันอยู่กับดาวพระฤหัสนะครับ ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุของพระจันทร์นะครับ แล้วก็เล็งเข้าเรือนคู่ครองก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ มันมีมุมการกัดจิกกันอยู่บ้างนะครับ ต่างฝ่ายก็ต่างแข็งนะช่วงนี้ มันมีผลอยู่ในช่วงหนึ่งของเดือนละนะครับ แต่ก็เอาเถอะประมาณช่วงปลายเดือนเดี๋ยวสถานการณ์ก็จะกลับมา กระนุ้งกระนิ้งกันอีกครั้งแหละครับ แต่ด้วยลักษณะความสัมพันธ์ของดวงดาวเช่นนี้นะครับ หากเกิดประเด็นอะไรขึ้นมาให้รีบเคลียร์รีบประสานใจกันซะนะต่างฝ่ายต่างอย่างเงียบนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเลยเถิดไปไกลเลยล่ะนะครับทั้งคุณแล้วก็คู่ของคุณเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเสน่ห์แรงกันทั้งคู่หากแยกห่างจากกันเลิกคุยกันไปช่วงหนึ่งมันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาคั่นกลางได้ทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ ส่วนคู่ไหนที่มีความสัมพันธ์คบกันมาอย่างยาวนานนะครับมีสายสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นก็ต้องระมัดระวังความขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆนะครับในด้านความคิดเห็นไม่ลงรอยกันไม่ตรงกันอาจจะมีการพูดกระแทกแดกดันกันอยู่บ้างนะครับ <laughs> แต่ว่าพอเขาค่อยๆเข้าไปช่วงปลายเดือนสถานการณ์ก็จะปรับตัวดีขึ้นมาเองนั่นแหละครับ ส่วนคนโสดนั้นนะครับมีโอกาสที่จะพบคนถูกใจนะโดยเฉพาะช่วงของหลังวันที่16ธันวาคมไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นคนที่ได้พบได้เจอกันในที่ทำงานในแหล่งทำงานนั่นละหรือว่าเป็นคนทางไกลก็เป็นไปได้นะครับลองเอาไปสังเกตดูจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าเขาหรือว่าเธอคนนี้เนี่ยอาจจะรู้จักกับคุณมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วละแต่ว่าที่ผ่านมานั้นความสัมพันธ์นะครับมันไม่ค่อยจะชัดเจนมันไม่ค่อยจะคืบหน้ามากนักสักเท่าไหร่ แต่ก็มีโอกาสนะครับได้สานสัมพันธ์กันมากขึ้นในช่วงปักหลังของเดือนธันวาคมไปแล้วนะครับอย่างที่ได้บอกก็คือหลังจากวันที่16ธันวาคมไปนะครับ ก็ขอฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนกับชาวมังกรนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับทุกกำลังใจการติดตามการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับ ชาวมังกรนั้นจากเดือนธันวาคมเป็นต้นไปจะเป็นช่วงจังหวะแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาความมั่นคงมาสู่ตัวคุณอย่างแน่นอนล่ะครับอันนี้รับประกันเลยเพราะว่าผมแอบส่องดวงดาวของพวกคุณล่วงหน้าไปแล้วล่ะนะดียาวไปเลยนี่อย่างน้อยก็ 4-5 ปีไปเลยล่ะครับ และเมื่อเอากลับไปเทียบกับช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับจากนี้ไปชีวิตของพวกคุณมีแต่จะรุ่งกับรุ่งอย่างเดียวล่ะครับก็ต้องบอกแบบนี้ละ แต่ว่าช่วงจังหวะของเนี่ยนะเดือนธันวา63ไปจนถึงมีนา64เนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างอยู่มันจะมีความอึดอัดอยู่นะครับเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวใหญ่นะครับเป็นถึง1ใน3ตรีเทพแห่งดวงดารา เวลาจะโยกย้ายแต่ละทีเนี่ยโอ้ยอืดอาดยืดยาดเหนื่อยเคลื่อนตัวช้าอยู่นั่นแหละนะครับแต่พอผลออกมามันก็จะมากมายตามความยากความเหนื่อยนั่นแหละครับ ก็ต้องไปแล้วนะครับ EP หน้ามาพบกันกับดวงรายปี 2564 นะครับอย่าลืมเข้ามาเช็คกันนะครับจะได้เอาไปปรับตัววางแผนกันล่วงหน้ากันแบบยาวๆข้ามปีไปเลยสำหรับ EP นี้นะครับชาวมังกรโชคดีนะครับมีรถมีบ้านมีทรัพย์สินเงินทองนะครับซื้อที่ได้ที่ ทรัพย์สินไหนที่มันเคยสูญหายไปก็ขอให้ได้กลับคืนมาจะด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่นะครับ สวัสดีครับ